สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PanPan channal นะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพี่โกหกฉันว่าน้ำมันหมด จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย Let's go โอ้ยแต่งตัวเสร็จแหละไปทำงานดีกว่า เอาแกมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยอีตัวแสบ นี่พี่เรียกหนูว่าตัวแสบได้ไง พี่นั่นแหละตัวแสบ หนูตัวดีต่างหาก เฮ้ยพี่ไม่มีเวลามาคุยกับหนูหรอกเชียว นี่พ่อมีอะไรลูก หนูไปทำงานก่อนนะ ได้จ้ะลูก รีบไปรีบมานะ ตั้งใจทำงานนะลูก โตแล้ว ค่ะพ่อเชอะ ไปดีกว่า โหวันนี้อากาศดีมากเลย นี่แกดูอะไรอ่ะ พี่ไปทำงานก่อนนะ หนูไปด้วยได้ไหม โอ้ยก็ได้ แต่อย่ารบกวนพี่ล่ะ ได้เลย เดินตามมาแล้วกันล่ะ ทำไมพี่ไม่จูงมือเดินหนูเดินเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างล่ะ แกโตแล้วไม่จำเป็นต้องจูงมือเดินหรอก โหแล้วพี่ไปทะลุตรงนั้นได้ไงเนี่ย ช่างมันเถอะพี่ทะลุพี่แกไม่ต้องพูด พี่วันนี้หนูกินอะไรดี แกจะกินอะไรก็แล้วแต่แกเพศพูดดีๆกับหนูนะ หนูสับพูดดีมาก พูดหลายเรื่องมาก พี่ไฟแดงใช่ไหมเถอะพี่ผ่านไปเลย พี่ไม่สนใจหรอกว่าจะเป็นไฟแดงหรือไฟเขียว พี่ก็ขับผ่านกันทั้งหมดแหละ ไหนอะงานพี่ โอ้ยใจเย็นๆสิเดี๋ยวก็ถึงละหนูยิ่งเป็นคนเมารถอีก หนูชอบพวกนี้นะหนูชอบบาร์บี้ โอ๊ย นี่แกนั่นแหละ พูดมากจนพี่ไม่ทางระวังมัวแต่ฟังแกพูดพี่ก็ไม่ต้องฟังสิ หนูอะได้ของเล่นเยอะมากพี่ตอนเมื่อวานอะพ่อซื้อของเล่นมาโคตรเยอะเลย จริงเหรอแกเอิม พี่ขอเล่นด้วยได้ปะ ไม่ได้หรอก โอ้ยแกหยุดพูดได้แล้ว เดี๋ยวพี่ไม่มีสมาธิ โอ้ยเห็นไหมเนี่ยรถจมเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ๊ยทำไมเลี้ยวไม่ค่อยได้เนี่ย โอ๊ย โห วันนี้เนี่ยน่าเบื่อมากเลยเนาะน้องเนาะ น่าเบื่อยังไงหนูมีความสุขจะตาย โห ไม่เห็นจะต้องทำงานเหมือนพี่เลย เมื่อกี้พี่พูดผิด โอ๊ะ จริงๆงานพี่มันเลี้ยวไปฝั่งนี้บริษัทพี่ชอบหลงทางอ่ะน้อง แกไปกับพี่ก็จะชอบหลงหลงลืมลืมแบบนี้แหละ พี่นี่ชอบหลงหลงลืมลืมอุ๊ย ไปทางนี้ตั้งหากล่ะ พี่นี่ขี้ลืมนะน้องถ้าแกไปกับพี่อ่ะ มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองแต่ว่าพี่ไม่อยากจะ บังคับแกมากหรอก พี่อยากให้แกเมารถอะ เน่พี่มันจะมากเกินไปป้าถ้าให้หนูเมารถอะ เร็วตามมาเถอะ อุ้ยพี่ไม่สนละ เดี๋ยวพี่อะจะไปทำงานสาย บอสหนูมาแล้วบอสเฮ้ยเกือบไม่ทันแน่ นั่งดูทีวีสักหน่อยดีกว่า ลูกนี่ก็ไปทั้งสองคนเลย ลูกคนโตนี่เอาตัวเล็กไปเดี๋ยวก็ จะเป็นอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ยจะรู้จักดูแลไหมเนี่ยอายุตั้ง15 ปีแล้วทำงานได้เก่งไหมเนี่ย15 ปีเองเหรอ ว้าย ไม่รู้เหมือนกันดิ เฮ้ยดูโทรทัศน์ดีกว่า เปิดช่องไหนดูดีเนาะ เปิด ซีรีส์ดูดีกว่า ไปแกถึงเวลากลับบ้านแล้วตัวแสบพี่นี่ชอบเรียกหนูว่าตัวแสบโอ้ยแกเลิกพูดสักทีได้ปะ มันรำคาญเนี่ยอีน้องบ้าเอ้ยเดี๋ยวก็จอดทิ้งแม่งข้างทางเลย เฮ้ยหรือว่าเราจะโกหกน้องดีวะ โกหกว่าน้ำมันหมดดีปะ มันน่าจะดีอยู่แหละ โกหกว่าน้ำมันหมดดีกว่า นี่น้อง น้ำมันจะหมดแล้วอะเฮ้ยพี่ทำไงดีอะ แล้วเราจะไปถึงไหมเนี่ยดูสิพี่ขับเลื่อนช้าๆลงแล้ว เดี๋ยวหนูลงตรงนี้แล้วพี่ไปเติมน้ำมันแป๊บนึงก่อนนะ ก็ได้พี่ก็ได้ พี่รีบไปรีบมานะหนูกลัวอยู่แถวนี้อะ รู้สึกไม่ปลอดภัยพี่รีบไปรีบมานะ <laughs> สมน้ำหน้าชื่อเชียร์กันได้เดี๋ยวพี่รีบไปรีบมาเลย พี่ไม่ทิ้งมึงหรอกน้องค่ะอุ๊ย นี่พี่ขึ้นเสียงพูดคำหยาบคายทำไมเดี๋ยวก็โดน รถชนข้างหลังหรอกพี่ไม่โดนหรอกเชื่อไปดีกว่า หลอกสำเร็จและทีนี้ อีน้องนั่นก็บ้าเกินไปแล้วกลับบ้านดีกว่า โหเอามาทิ้งเราแถวนี้เนี่ยนะ น่ากลัวก็น่ากลัว โอ้ย แถมยังพูดคำหยาบคายใส่เราอีก โห พี่นี่ก็คงจะไปนานแต่คงรออยู่ตรงนี้อีกแป๊บนึงดีกว่า โอ้ยเหนื่อยมากเลยอะ รอคอแห้งแห้งเหนื่อยก็เหนื่อย แดดก็ร้อน แต่ว่าพระอาทิตย์ก็จะตกแล้ว โห เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เหนื่อยเหนื่อย มีรถไปด้วยพี่เอาหนูกลับบ้านด้วย โหไปโคตรเร็ว เลยอ่ะ พี่ยังไม่กลับมาเลยโอ้ยทำไงดีเนี่ย ถึงแล้วบ้านเรา เฮ้ยชนจักรยานเฉยเลย โอ๊ยทำไมตัวเราเป็นแบบนั้นเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยมากเลยกลับไปพักผ่อนดีกว่า ดีจังทิ้งน้องไว้ข้างทางด้วยอุ๊ยพ่ออยู่ตรงนั้นต้องแบบเบาๆหน่อยเปิดประตู ตื้อ อ้าวมาแล้วเหรอลูกแล้วน้องล่ะ น้องอะไรน้องไม่ได้ตามหนูไปนะคะพ่อ หนูไม่รู้เรื่องเลย เอาแล้วน้องไปเล่นโซนที่ไหนสงสัยจะไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านนะพ่อ จริงเหรอลูกจริงอ่ะอาจจะจริงมั้งหนู นอนแล้วไปพักผ่อนดีกว่า เฮ้ยเหนื่อย โหเหนื่อยก็เหนื่อยวิ่งกลับบ้านเลยก็แล้วกันไม่รอพี่แล้ว โอ้ยหิวน้ำเงินก็ไม่มีพี่นี่มาทิ้งเราเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยคอแห้งแห้ง จะไม่มีลมวิ่งแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย วิ่งมานานแล้วนะ วิ่งไปต่ออีกนิดนึง วิ่งเราต้องสู้เพื่อบ้าน เราจะยอมแพ้ไม่ได้ โหถึงที่โรงเรียนนี้แล้วเหรอเนี่ย นี่มันโรงเรียนพี่นี่นะ เฮ้ย ถึง ทีเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยโอ้ย อะไรกันเนี่ย มาถึงตรงนี้แล้วบ้านของเราไปทางไหนเนี่ย ทางขวาเหรอ ไม่น่าใช่ เป็นสวนสนุกมั้งทางซ้ายเป็น งานของพี่ข้างหลังก็คือทางเรามา น่าจะตรงมั้ง สงสัยจะตรงแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรม่วงๆหรือว่าจะเป็นบ้านเรากันนะ เย้จะถึงบ้านแล้ว โหถึงสักทีนะบ้านเรา พี่นี่ไม่รู้เรื่องเลยทิ้งเราอยู่เรื่อยเปื่อย เฮ้ยไปดื่มน้ำก่อนดีกว่าหิวหิว เอาลูกกลับมาแล้วเหรอไปเล่นกับใครมาลูก หนูก็โดนพี่ทิ้งมาจากข้างทางอ่ะหนูไปกับพี่ เหรอ ใช่พ่อหนูหิวน้ำมากเลย เฮ้ย น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นดีน้ำเย็นละกัน นี่มันหม้อหุงข้าวนี่นะน้ำเย็นดีกว่า เดินไปเดินไป อย่างนี้ต้องไปจัดการแล้ว นี่ลูก ลูกทิ้งน้องเหรอ เปล่านะพ่อหนูไม่ได้ทิ้งน้องอะโกหกน้องไม่ได้ไปกับหนูสักหน่อย อีกคนก็บอกว่าไม่ได้ไป อีกคนก็บอกว่า ไป สรุปยังไง ใครพูดความจริง เออ ก็ได้หนูโกหกเองหนูทิ้งน้องอะมันพูดมากกับพ่อมันพูดเยอะมากกับหนูรำคาญหมดแล้วก็เลยทิ้งมันอะ ทำไมทำแบบนี้ พ่อก็บอกหลายครั้งแล้วไงว่าอย่าทำนิสัยแบบนี้ไง พ่อหนูขอโทษหนูขอโทษโอ๊ย โอ๊ยพ่อหนูขอโทษ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย